ครับสวัสดีพบกับช่องสู้เพื่อแม่ ชาแนล นะฮะตอนนี้เราก็ ใกล้จะถึงแล้วนะครับท่าน้ำนนท์นะครับปทุมธานีเออไม่ใช่นนทบุรีนะ
ร้อยเมตรกลับรถที่ซอยพิบูลสงคราม ยี่สิบเอ็ด
เราก็จะมารอที่แมงกะบี้ที่ท่าน้ำนนท์นะ เอฟ ซี อ่า อันนี้ผมมาครั้งที่สอง
นี่ไงท่าน้ำนนท์เห็นไหม มันให้เราไปทางไหนมันต้องเข้านี่
มันเป็น
เนี่ย
ท่าน้ำนนท์
เราต้องไปท่าน้ำพิบูล
แม่น้ำท่าน้ำ
พิบูลสงครามอ่ะเราเลยมาแล้วใช่ไหม
อะไรพิบูลสงครามหนึ่ง
นี่ไปเส้นนี้แหละเจ้า
เส้นนี้เหรอนะฮะ
อ่า
ตอนนี้นะครับขัดแย้งกับอ่า
อืม
สิรินะฮะ เอฟ ซี
อ่า
กลับรถที่ซอยพิบูลสงคราม ยี่สิบเอ็ด
มึงจะบอกกูกลับทำไม
ก็
หลงทางดิ
เออไอ้นี่
<laughs> นี่นะ เอฟ ซี
นี่ท่าน้ำนนท์กับท่าพิบูลสงครามมันเป็นเราไปเส้นนี้
ท่าน้ำนนท์เห็นไหม
ใช่
อันนี้ตลาดตลาดนนท์นะเนี่ย
นะครับ เราไปทางนี้แควายนะแคลายนะครับแล้วก็เตาปูนนะ เอฟ ซี
อีกสองร้อยเมตร
อ่า
กลับรถที่ถนนประชาราษฎร์
อ่าบอกให้กลับรถ นะเอฟ
อืม
ซี อืม
นู่นเราเลี้ยวซ้ายนู่น
อืม
ใช่ไหมท่าน้ำอ่ะ
มาว่าจะไปเลี้ยวซ้ายนะจะบอกให้
ติดไฟแดงอยู่
กลับรถที่ถนนประชาราษฎร์
รถเทศบาลนนทบุรีนะ เอฟ ซี
ถ้าจะไม่ผิดนะเรามาทางนี้
อืมนะฮะ
เออเออน่าจะจ
เราก็มาถึงแล้วนะ ท่าน้ำนนท์สนามหลวงท่าน้ำนนท์
เดี๋ยวนะจำไว้เราเราต้องย้อนออกไปอีกนะ
อ่านะครับรถก็ติดอยู่
ำอ่าฮะแล้วเลยไปข้างหน้านู่น
อ่า
ตอนนี้ก็
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสามหนึ่งหนึ่งศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปท่าพิบูลตรงนี้เราเคยมาที่จริงนะ
ซ้ายแล้วเลี้ยวซ้ายที่ซอยประชาราษฎร์
มันต้องอยู่ข้างหลังเราเปล่า
สิบห้า
อืม
ที่เราไปต้องอยู่ข้างหลังเราใช่ไหม
ฉันว่ามันอยู่ข้างหน้า
เอาไปดูไปดู
รถติดอยู่นะ เอฟ ซีติดแท็กซี่เปล่า
อืมรถติดอืม
นะ นี่แต่ละ
เพราะตลาดตรงนี้เราเคยเข้ามาแล้วครั้งหนึ่ง
เออเออ
แต่ว่ามันไม่ใช่ตรงนี้
เออ
มันไม่ใช่ตรงนี้
มีขายเนาะอันนี้คือตลาดท่าน้ำนนท์นะ
อืม
ใช่
เอฟ ซี นนทบุรี
เราขับรถออกไปเรื่อยๆไม่ใช่เหรออันนั้นคืออะไรข้างหน้านะ
นนท์น่าอยู่นะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยประชาราษฎร์ สิบห้า แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยประชาราษฎร์ สิบห้า
เนี่ยที่จริงเราเราต้องเลี้ยวขวาตรงนี้
เออเลี้ยวก็เลี้ยว
ข้างหน้าเนี่ยมันที่เราไปเห็นไหมมันไม่ใช่นะ เอาไปดูก่อนก็ได้ไปจะบอกให้
นนท์ เบเกอร์นะ เอฟ ซี ร้านเบเกอร์ของนนท์
นี่มันที่เรามามันเราบอกให้มาตรงนี้
อ่ะฮะ
ที่โรงเรียนนะสตรีนั่นแหละ
อ่าสตรีวิทยาโรงเรียน
สตรี
แต่
ห้าง
สตรี
ว่าแต่มันต้องออกข้างนอกไม่ใช่เหรอ
ทองห้าดาวนะฮะทองเยาวราชนะฮะ เอฟ ซี
เนี่ยเราต้องไปวนรถกลับตรงนี้ไม่ใช่
เหมือนอ่าเยาวราชเลยนะครับเพราะว่าติดรั้วแบบนี้เนาะนะครับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสามหนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วเลี้ยวขวา
เราก็จะทำนี่นะครับเป็นหอนาฬิกา
ตรงนี้ไม่ใช่ จำได้ไหม
อืม
อ่าไม่ใช่ตรงนี้
นะฮะ นี่ที่นี่ก็จะเป็นหอนาฬิกา
ตรงนี้มันเป็นวงเวียนท่าน้ำนนท์เออ
ข้างบนนะครับมีไก่ขันด้วยใน
ใช่
เอฟ ซี อ่าคือปลุกนะครับหมายถึงปลุกนะฮะ
เออท่าน้ำนนท์จริงๆอันเนี้ย
นี่นะ เอฟซี
ใช่
นะ
แต่เราต้องออกมาอยู่ตรงนู้น
เลี้ยวขวา
อืม
เลี้ยวขวาด้วย Siri บอกให้เลี้ยวนะฮะ
สิริมึงสิริมึงอย่าโกหกกูกูรู้แล้วเดี๋ยวมึงจะโดน
อืม อืม
อีกห้าร้อยเมตรกลับรถ
ไง
อ่าสถานีตำรวจใช่ไหม
เออนี่ไง
อ่าใช่
สถานีตำรวจภูธรเมือง
ที่เขามาจริงๆเนี่ยตรงนี้มันไม่ใช่
เออนี่ไงดูคนนั่งข้างหน้าเขาทำอะไรกันนะพิสูจน์หลักฐานแล้ว
อืม เออ
อันนั้นคือเขา
จริงๆมันไม่ใช่ตรงนี้นะใช่ไหม
ตรงไหน
ไม่ใช่ตรงนี้
อ่า
ท่าน้ำนนท์น่ะเราต้องกลับรถไปอีกอันนี้เราต้องกลับรถออกอันนี้เนี่ยแกไปนี่ก็ไม่ถูกนะ
เหรอ
ใช่ใช่มันไม่ถูกไม่ใช่ตรงนี้
เออ
อ้าว อันยังไงเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องกลับรถ
เออเสื้อสิริเหรอ
เออเออกลับรถมัน
ไม่ไม่ เรา
<laughs>
สิริ
ไม่เชื่อจะดีแต่ว่าเราจำได้ว่ามันไม่ใช่ตรงนี้
เหรอ
อืมมันต้องเป็นที่โรงเรียน
เออ
เออกลับรถพร้อมรถสิบล้อแหละ
อืม
อยู่ที่โรงเรียน
อืม
ตรงนี้ไม่ใช่
มันตรงนี้มีร้านค้าด้วยเอซี
เออ ขับรถเหนื่อยกินน้ำดีกว่า
ร้านค้า
กลับรถ
เดี๋ยวกูกลับแล้วมึงจะบอกว่า
<laughs> กลับรถกลับรถแล้วนะฮะ
เห็นไหมนี่เอามีแล้วเอาไป
อันนี้สำนักงานที่ดินจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
อ่า
ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
เราต้องไปท่าน้ำพิบูลสงคราม
ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
ตั้งปักหมุดว่า นั่นหรือเปล่าถูกหรือเปล่าล่ะ
เดี๋ยวเราน่าจะไปถูกมันบอกว่าไปตรงโน้น
โน่นลุ้นขี้หดตดแตกโน่ก็ลุ้นด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่ลุ้นนะนอนอยู่เนี่ย
อืม
ถูกเปล่าว่า
อันนี้คือ เรือนจำกลางขวางนะฮะสี่
บางขวางบางขวาง
บางขวางนะฮะสี่ แท็กซี่รถก็จอดยาวเลยนะฮะสี่
เออเออเนาะมาถึงแล้วนี่เราเราเก่งอยู่นะเรามาถึงแล้ว
อือฮะ เป็นยูทูบเบอร์ก็ต้องได้ไปลุยนะฮะสี่
เออยูทูบเบอร์
ไปโน่นจังหวัดโน่นไปจังหวัดนี่นะ เอฟ ซี นะ ว่ามาที่เดิมนั่นแหละ
เราลงพื้นที่จริงอะไรจริง
ไม่ใช่ตรงนี้เราต้องออกจะไปนู่นไง
เหรอ
เออ
อ๋อ
แถวนี้กับพุงกับข้าวเยอะน่ากินเนาะ
สาวก็สวยนะ เอฟ ซี
อืมอ้าวเห็นสาวด้วย
เป๊ปซี่กินเป๊ปซี่
<laughs> เออ
ไปก็ว่าสู้ไอ้
ไอติม
ว่าเอฟ
ฮะ
ซี สู้ไม่ค่าไอ้อะไรมะม่วงอะนะ
อ่า
สมุทรสาครไหมล่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงสมุทรสาครไม่ได้หรอก เอฟซี
อ่า อ่า
แมงตะพูอ่ะต้องหยุดซื้อมะม่วงนะครับ
เหรอ
อร่อยไม่อร่อยคิดดู
อ๋อ
ยังไม่กินเลย
สวยไหมสวยไหม
ยังไม่กินเลยที่จริงอ่ะเออมะม่วงยังไม่กิน
ใช่
ยังรถติดนะ
เดี๋ยวนะลองลองไปดูคลิปอ่าแมงตะพูนะย้อนหลังนะตอนซื้อไปเที่ยวตลาด เอ ซี ไปดูเลย
<laughs>
นะแม่ค้ามะม่วงนะข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยมากนะครับผม
อืมอร่อยนะ
จ้า ยังไม่ได้ชิมเลยแมงกะทูบอกว่าอร่อยเจ้าที่อร่อยต้องซื้อสักหน่อย
อ่า
อ่า
ต้องอุดหนุน
อ่าอ่า เอฟ ซี นะไปดูคลิปย้อนหลังของแมงตะพูนะครับเที่ยวตลาดเมืองสมุทรสาครใช่ไหม
ใช่ครับ
เออนะไปดูนะครับ เอฟ ซี เนาะไปดูเลย
อืม แล้วก็รอนะ เอฟ ซี รอรถเคลื่อนนะฮะ อันนี้ เรือนจำนะ เอฟ ซี ต้อง อ่า เอาเพื่อว่าที่มันจะ คนแหกคุกออกมานะครับ เอฟ ซี ได้นะ
แต่ตัวจะจอดแต่เด็กก็ไม่จอดเนาะไอ้พวก
ไม่บอกเนาะ
อันนี้โอ้อันนี้
อืม
อันนี้กรมเขาของรัฐบาลของ
กรมโยธาฝังเมืองหากินข้าว
อ่าของเขานะเจ้าหน้าที่เขา
เออก็จอดกินข้าวกันก็บอกจอดไฟก็ไม่เปิด
อืม เนี่ยจอดกลางถนนเฉยด้วย
เขาใหญ่เขาใหญ่มันแล้ว
เฮ้ย
หยอกหยอกนะ เอฟ ซี พูดเล่นนะฮะ
โอ้ยโรงงานเบเกอรี่
ตอนนี้เรือนจำเนาะ เรือนจำจังหวัดนนทบุรีทางเข้า เอฟ ซี นี่คุมขังแข็งแรงเลยนะ เอฟ ซี
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสามศูนย์หก
แต่ถามว่าแมงทับพลูมาถ่ายทำไมเนี่ย <laughs> แหละ
ถ่ายผมอยากให้ทุกคนได้ดูกัน
หนูหิวน้ำปะลูก ให้หนูหิวน้ำปรับนะ
นี่นะฮะ เอฟ ซี อืม
เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้กิน แต่หนูก็ไม่ยอมกินนะ
รอรถสวนมานะ เอฟ ซี อ่า นี่นะครับ
จริงๆ เนี่ยชุดนักหลอกนักเรียนเริ่มเยอะ
เหมือนรถเอ็มเดอร์ไหมเนี่ย
เออนี่ไงรถเอ็มเดอร์
ไม่ใช่ยางมันคนละอันทะเบียนคนละป้าย
เออเออ
โอ้โหเหมือนกัน
เดี๋ยวบังเอิญจะเจอกัน
ยิ่งจึงกับแกะนะ เอฟ ซี ไม่ใช่นะ เอฟ ซี เนาะ
เลี้ยวขวา
อ่า
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
หมายเลขสาม
subscribe ด้วยครับช่องสู้เพื่อแม่ ชาแนล ครับขอบคุณมากครับผม
ถ้าเจอ